สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเพื่อนๆก็อยู่กับช่องน้องฟิว Happy Channel กันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยน้องฟิวก็อยู่ในเกม Free Fire กันเหมือนเดิมเย้ วันนี้น้องฟิวจะมาสุ่มอะไรก็นี่เลยนะคะ วันนี้น้องฟิวจะมาสุ่มเป็นอันนี้ร้านค้าโมโค Special นะคะ ก็คือหลังจากที่ Free Fire อัปเดตเนี่ยก็จะมีพวกแบบ map ใหม่ๆอะไรใหม่ๆนะคะแล้วก็จะมีโหมดแต่งงานใช่ไหมก็คือเราก็สามารถเอาแหวนเนี่ยไปขอใครแต่งงานก็ได้ใช่ไหมเออสมมติเราอยากขอแต่งงานคนนู้นคนนี้แล้วก็ขอแต่งงานไปนะคะแล้วเสร็จปุ๊บเราก็ต้องทำกิจกรรมร่วมกับคู่ของเราใช่ไหมแล้วเราก็จะได้ของมาแต่น้องฟิวขี้เกียจทำค่ะทุกคนน้องฟิวก็เลยจะเติมในร้านค้าโมโค Special นะคะนี่ อย่ามาดูกันนะคะว่ากิจกรรมนี้เล่นยังไงก็คือให้เราเลือกของที่อยากได้นะคะเลือกตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาไปสุ่มนะคะก็จะมีชุดเจ้าบ่าวกับชุดเจ้าสาวนะคะก็คืออันนี้ ชุดเจ้าสาวเนี่ยสามารถรับฟรีได้ถ้าสมมติเราเล่นกับคู่ตัวเองเยอะๆๆๆๆเราก็จะได้ชุดเจ้าสาวมานะคะแต่ว่าน้องฟิวขี้เกียจไงน้องฟิวก็เลยจะมา เติมเลยจ้ะก็คือคือแบบมันสวยมากมันคล้ายๆกับชุดนี้ค่ะทุกคน นี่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 มันคล้ายๆกับชุดน้องผีเสื้อ นี่แต่คนละสีกันนะคะอันนี้น้องฟิวก็ไปแลกมาเนาะ ใช่ก็จะเป็นแบบนี้ก็คล้ายๆกันเลยนะคะแต่ว่าคนละสีเนาะก็จะมีสีขาวกับสีม่วงโอเคเดี๋ยววันนี้น้องฟิวจะมาเอาสีขาว โอเคงั้นเดี๋ยวเราเลือกอันนี้ก็แบบไม่ได้ลุ้นมากนะคะทุกคนก็คือยังไงก็ได้แล้วแต่ถ้าสมมติได้เก้าเพชรเก้าเพชรมันจะดีมาก นี่น้องฟิวก็จะเอาอันที่มันแบบอืมนิยมทุกอย่างเลยถ้าอันนี้ถ้าอันนี้น้องฟิวยังไม่มีนะเก็บไว้แล้วก็อันนี้โอเคตอนนี้แต่คือแบบ ในใจก็อยากได้ไงบัตรเปลี่ยนชื่อแต่ถ้าสมมติใครมาเอาชุดผู้ชายก็เอาบัตรเปลี่ยนชื่อแทนเพราะอันนี้เขาแจกฟรีแล้วไงเออยืนยัน ปิวกดจ้าเรียบร้อยนะคะก็กิจกรรมนี้ก็เริ่มจากเก้าเพชร เก้าเพชรอ่ะหมุนเก้าเพชรนี่แล้วได้ชุดผู้หญิงนี่คือมันจะดีมากทุกคน เราได้บัตรคูปอง Diamond Royale นะคะ อาร์ สี่สิบเก้า เพชรไปต่อ หมุนหมุน กล่องสุ่ม skin ปืนค่ะคือแบบ มันจะไม่มีแบบให้น้องฟิวอันนั้นหน่อยเหรอแบบ เออเก้าพงเก้าเพชรให้แบบดวงดีเหมือนคนอื่นบ้างไม่มีเลยนะคะทุกคน รู้สึกเศร้า มามามาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเพชรนะคะมาหมุน ตั๋วสุ่มอีโวสามใบหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเพชร มันใช่เหรอทุกคนวันนี้เหมือนแบบจะไม่ใช่ของน้องฟิวจริงๆไม่มีดวงเลยวันนี้หมุนหมุน ทุกคน สามร้อยเก้าสิบเก้าเพชรแล้วนะชุดผู้หญิง แต่เรายังขาดชุดผู้ชายนะคะทุกคน แต่ก็ดีคือแบบสามเก้าเก้าเพชรมันออกแล้วต่อไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรน้องฟิวไม่เอาทางแหละน้องฟิวจะเอาเนี่ยจะบุญน้องฟิวก็จะไม่สุ่มแล้วนะคะทุกคนอาจจะหมดน้อย เออไปต่อ ทุกคนถ้าพลังแห่งเงินท่าละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชร อันนี้ก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหมือนกันอ่ะโอ้โห ท่านี้อื้อหือกรุบกริบเลยค่ะทุกคนกรุบกริบมาเดี๋ยวเรามาดูของการก็อันนี้เป็นหน้ากากที่เติมครบใช่ไหมเดี๋ยวเราเปิดนี้กันเผื่อจะได้ถาวร อะไรครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจแพ็คชุดแต่งงานผู้ชายนะคือแบบโอ้ไปงานเจ้าบ่าว อันนี้ก็คือชุดแต่งงานของเขานี่เป็นชุดผู้หญิงเนาะก็มีทั้งหมดสี่ชิ้นด้วยกันเดี๋ยวเราเปิดก่อน <laughs> แต่น้องฟิวติด ตังหงิดตังหงิดตรงท่าทุกคน ท่า ท่าละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเออเอาเข้าไป เลื่อนหาก่อน พลังแห่งเงินท่าละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะคะ โอเคมา ก็คือทีเด็ดของเราในวันนี้ก็จะเป็นชุดใช่ไหมคือแบบน้องฟิวเห็นพี่ๆหลายๆคนที่ stream เกมเขาใส่กันแล้วสวยมากนี่เลยเป็นชุดของน้องฟิวนะคะคือแบบชุดเจ้าสาวเหมือนที่น้องฟิวบอกก็คือเหมือนกันแต่ว่าคนละสีนะคะมีผีเสื้อมีทรงผมข้างเดียวกงข้างเดียวกันทุกอย่างนะคะแต่ว่าคนละสีแค่นั้นเองอ่ะต่อไปก็จะเป็นชุดผู้ชายใช่ไหมเป็นชุดเจ้าบ่าวของ เรา
É hora do
นี่ชุดเจ้าบ่าวหัวสีนี้นะคะเดี๋ยวน้องฟิวถอดหน้ากากก่อน ใส่หนวดไหมไม่เอาใส่แว่นไม่เอา ไม่รอด นี่อันนี้ก็จะเป็นชุดเจ้าบ่าวนะคะคู่กับ เจ้าสาวต้องส่งหัวใจ
Chegou a hora, solta o som.
เนี่ยคือแบบ คือดีมากแต่ว่าเหมือนน้องฟิวจะเกลือนะเติมมาพันเพชรแล้วก็เหลืออยู่อีกประมาณเก้าร้อยกว่าเพชรนะคะทุกคนคือแบบหายหมดเลยแต่ก็คุ้มนะเพราะว่ามันสวยมากแล้วก็มันแบบเออของ rare นะทุกคนก็ rare นะ แต่ว่าถ้าสมมติใครแบบเออสายฟรีก็ต้องเก็บ ต้องเล่นกับคู่ตัวเองเยอะๆนะคะแล้วก็เก็บของเก็บของเก็บของไปในนั้นมันจะมีเป็น บัตรบัตรสร้างห้องด้วยถ้าสมมติเก็บครบตามเลเวลที่เขากำหนดให้นะคะก็อันนี้คือแบบเราสุ่มแป๊บเดียวไงทุกคนเดี๋ยวเราเอาไปเล่นกันแล้วฟิลคือแบบมันเป็นชุดขาวบริสุทธิ์ไงสีมันก็ออกแบบ dark แต่อันนี้แบบโอ้ฉันบริสุทธิ์อะไรประมาณนี้ คือแบบชุดน้องก็แบบโอ้ผิวไหวดั่งสายลมนะคะดู ผิวไหวมากๆโอ้สวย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 แต่ตอนนั้นน้องฟิวเคยไปขอคนที่อยู่ใน clan ไม่ใช่น้องฟิวขอสิเขาอะขอน้องฟิวมาคนใน clan ใช่ไหมก็เออเก็บของไปคือมันเก็บยากมากถ้าสมมติเราเล่นคนเดียวไงเราก็แบบเออเราก็จะไม่ได้แต้มแต่ถ้าเราต้องเล่นกับคู่ตัวเองนะคะทุกคนถึงจะได้คือแบบ ถ้าไม่ชนะก็คือได้น้อยมากโอ้ทุกคนใจเย็นๆดิ อ้าล้ม โถคือแบบน้องก็น่ารักนะ อ้าว อ้าว เจ้าชาย อุ้ยย่อมาซ้ำโอ้ยเขาชุบเพื่อนแล้ว แต่เขาไม่ชุบเรา อ่าฮ่าฮ่า เขาซ้ำแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เพื่อนไม่มาชุบเรา เขาอยู่กันฝั่งนู้นนะ ไม่เป็นไร พิมมี่ พิมมี่ ดูคนนี้ล่ะ คนนี้เขาน่าจะแบบ อืม มีการแบบ skill การเล่น หัวแตกไปเนี่ย โอ้โห บุกเลยเหรอ อุ๊ย อันนี้เขาเหมือนจะได้ชุดในตู้ ตู้ diamond นะคะ ที่มันเป็นหน้ากากผีๆหน่อย อันนั้นก็สวยนะ แต่น้องฟิวไม่ค่อยชอบในตัวผู้ชายไง ก็เลยแบบเออไม่เอาดีกว่า นายวันวันแต่ในตาดาดา เรียบร้อยอ่ะ หนึ่งศูนย์บอกแล้วชุดสดใสอันบริสุทธิ์จะทำให้ทีมเราชนะนะคะ ไปชุดเต้นแต่เดเด เออโอ้โหหูหูอื้อ ไม่ นายจะมาหาเราทำไมนะ อ๋อเขาเขาเฮ้ยนายอย่าเดินตามเราสิ แล้วเราจะไม่ย่องให้นายด้วย วิ่งจ้า ไปวิ่งแล้วยิงเลย Let's go สาวสดใสคนนี้จะทำให้ทุกคน headshot เองค่ะ เออ ขึ้นไม่ได้ เราจะยิงทุกคนจากด้านบน โดสิบเอ็ด อุ้ยอุ้ยเกือบแตกเกือบแตกนะ หรือเปล่า อันนี้ก็เกือบแตก ฝั่งนั้นก็เกือบแตก ขอยิงฝั่งนี้ก่อน ขอยิงฝั่งนี้ก่อน อ้ายิงฝั่งนี้ก่อนจะแตกแล้ว เพื่อน เพื่อนช่วยหน่อย เพื่อน นั่นแหละ เออ ระวัง ระวังข้างๆ ระวังข้างๆ ว้ายวงมาแล้ว ตกใจ ตอนนี้สามสามนะคะ ผู้หญิงคนนี้คือแบบ อืม ฉันจะเป็นผู้หญิงคนเดียวของ Free Fire ชวบโจโอ้ยกระโดดยิง กระโดดยิง อุ้ยเกือบแตก เกือบแตกจริงๆ เกือบแตกจริงๆแล้ว เกือบแตก เราหมายถึงเรานะ ไม่ใช่เขา เออ เออ หัวแตก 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 เราขออนุญาตวิ่งไปหาเขา อุ้ยกระสุนจะหมดให้ตายเถอะ เก็บกระสุนก่อน เออ เผื่อเราอาจจะช่วยคนอื่นเขาได้บ้าง ดูดิ ดูกระสุนเหลือสิบห้า ว้ายฟาร์มาสเหมือนกันฟาร์มาสฟาร์มาสฟาร์มาสทองฟาร์มาสทอง เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเพื่อนเราจะชนะเขาได้ไหม สู้ๆเพื่อน ความสดใสและบริสุทธิ์ของข้านั้นจะทำให้ทุกคนไปสู่ชัยชนะค่ะ คือสวยนะ โอ้ไอว่าสีลูกเอามาจากไหนเนี่ย Hello it's me ที่ไหนกันอะ เออเออมีคนมา ว้าเกือบแตก ว้า ตกใจนึกว่าตัวเองจะแตกแล้ว เฮ้ยข้างหน้าเราตัวนึง แตกเออเออฝั่งฝั่งนี้ตัวนึงเหรอ เรียบร้อยสังหารสี่คนนะทุกคนก็แบบ ก็ไม่อยากจะโม้อะ เฮ้ยทำไมนึกใส่ชุดนี้แล้วมีดวง แบบนี้ต้องใส่ไปเล่นบ่อยๆเลยค่ะทุกคน อุ้ยทุกคนจะใส่ชุดนี้แล้วคือแบบดวงดีไม่รู้ทำไม เพราะว่าชุดอันสีขาวบริสุทธิ์ของน้องนั่นเหรอ หรือว่าพอน้องฟิวเล่นดีก็ไม่รู้นะคะ จะเอ๋ เอาน้องหายละ น้องหวานใจ อืมตอนนี้ไม่มีคนด้วยนะ เอโยคนให้เชเอออ่ะฝั่งนี้ฝั่งนี้เหรอ ไม่ใช่เหมือนจะมีคนชักปืน หัวเต็มๆนะหรือเปล่า ใช่แล้วโอ้ช่วงนี้โดนหัวบ่อยๆเออฝั่งนี้ตัวนึง ผู้หญิงเราอยู่ข้างหลังนะผู้สาวปังปังอัดตัว อัดตัวอีกแล้วอัดตัวเก่งจังว้ายคน นายจะไม่ซ้ำเราใช่ไหม ซ้ำแล้ว สองสองนะคะเนี่ยผู้ชายคนนี้น่าจะโหดสุดว้าว ทีมเราก็ไม่ใช่ธรรมดานะคะทุกคน ทีมเราก็ไม่ธรรมดาอ่าผู้ชายเหลือคนโหดหนึ่งคนสุดท้ายเหมือนจะอยู่ข้างล่างนะแต่ถ้าสมมติพวกเราสองคนไม่ลงไปเราก็จะตาย ยิงเลยยิงเลยยิงเลย ยิงไม่โดนสโคบกดไลค์อยู่แคนจานพีคนะคะ สวิซับสโคบโอ้ แตกเรียบร้อย เรียบร้อยยิงยิง อย่าบอกนะจะใช้เวกเตอร์ สาม เอชนะแล้วสี่ศูนย์นะคะอุ้ยใส่ชุดสีขาวแล้วดูแบบ เป็นนางฟ้าที่อยู่จากสวรรค์มีบุญเยอะนะคะคือแบบ อุ้ยแต่ชุดนี้สวยนะน้องฟิวว่าใส่แล้วคือแบบออร่าเปล่งประกายคือแบบผมบลอนด์ชุดขาวเหมือนนางฟ้าลงมาจากสวรรค์ทุกคนดู แล้วแบบโอ้มีตรงกลางสีขาวคือสวยนะเนี่ย และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องฟิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องฟิวขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย